เมื่อไหร่อันเขา นักร้องมา ก็จะเข้ามาซื้อของก่อนเขาก็ไม่ให้เข้า เขาต้องรอให้คน
มีอะไรขายอีกนะคะ กระเป๋าก็มีพี่น้องเอ้ย มีทุกอย่างให้เลือกที่งานไทยเลยค่ะ กระเป๋าแบรนด์เนมทั้งหลายรองเท้าแบรนด์เนม แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ มีเยอะมากเลย แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือส้มตำ
ไม่ พี่นกไม่รู้มากับใคร
มากับน้องนุชนั่งตรงไหนก็ได้แหละเดี๋ยวถึงเวลามันก็ไปอยู่หน้าเวที
พี่นกไม่รู้เอาก็รู้จักแต่พี่นกไม่รู้จักเพื่อนพี่นกไง
ฮะ
เออ
เอาเอาสามเม็ดลูก
บ่บ่ซิมอ้าว
เพื่อเพื่อ
เอาโลดแซ่บเจ้านัวค่อยมักนัวปลาแดกอยู่ไหนซิมดูสะ ซิมให้แน่ติ
ข้าวเหนียวด้วยสามห่อ
เอาปลาแดกซะอีกหน่อยหนึง
จริงๆเราซื้อข้าวเหนียวไปตุนก่อนดีกว่าเผื่อมันหมดนะเนี่ย
เอาจองเลยเด้อเดี๋ยวสิจ่ายเงินเด้อ
วันนี้ทิ้งลูกทิ้งผัวใช่ไหมน้องเต๋าเนี่ย
ยันเหมิด อะไรนะคะ ลูกก็ไม่อยู่บ้านวันเนี้ย ลูกก็ไปงานงานวันเกิด เพื่อน คุณสามีอยู่บ้านเฝ้าแมว
เห็นหรอกค่ะแต่ว่า นะนะ
เลิกงานรีบอาบน้ำมาเลยเนี่ย
มันใกล้แล้ว
ไกลนะ ไกลจากไวเลอร์นะสามสิบห้านาที
ไม่เคยนี่มาคอนเสิร์ตครั้งแรก
ไวเลอร์อันลินเวอร์
last one ไม่หรอกพอดีมันจากเดือน
ใกล้ ใกล้ๆกันกับพินเอาเมื่อน้ำเลยบอ
แต่ถ้าเกิดลงไปแบบนี้แล้วเมษาแล้วอดแล้ว
พื้นที่จัดงานนะคะ ใหญ่มากรองรับคนได้ถึง หนึ่งพัน คนเลยค่ะนะคะ แต่วันนี้น่าจะไม่ถึง หนึ่งพัน ค่ะ หกร้อย กว่าคนได้ค่ะ นะเราก็มาจองโต๊ะรอเพื่อนค่ะ รอเพื่อนมาเราก็มานั่งดื่มนิดหน่อยนะคะ ดูบรรยากาศรอค่ะ แล้วก็จองโต๊ะรอ แล้วก็นี่ส้มตำค่ะ ยั่วๆตำมั่วตำไทยนะคะตำแตง
ส้มตำ
มีหมดทุกตำเลยค่ะ อันนี้ตำป่าจ้า อร่อยอร่อยค่ะ ร้านพี่พาค่ะ ดื่มนิดนึงค่ะ
คนโสดมันมาขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
โอเค ดีมากเลยค่ะงานวันนี้นะคะ รอพี่ก้องนะคะ รอพี่ก้องมาคืนนี้กับภรรยาพี่ก้อง